ได้แต่เลื่อนแล้วได้แต่เลื่อนแล้วจุบแทงแทงว้าวเรียบร้อยคิวตีโดนไปอีกปั๊มอุ้ยเอาแล้วเอาแล้วได้แล้วเพื่อนลาต้องโดนไหลลาต้องโดนเรียบร้อยไหลลาโดนแล้วเอามันเก็บมันเก็บมันเจอจริงด้วยมันเจอตูมเรียบร้อยเป็นไงมึง สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Mobile Legends นะครับผมก็จะมาเล่นก่อนนะครับผมหรือเดียร์รอธนั่นแหละนะเดียร์รอธนะครับผมก็จะเป็นตัวละครที่เรามาเล่น EXP กันนะครับคลิปที่แล้วผมเล่นรีวิวไปมันจะเป็น flicker นะรอบนี้ก็เป็น build เดิมนะแต่ว่าผมจะเล่นเป็นสะท้อนหรือแก้แค้นนะครับผมชื่อภาษาไทยมันแก้แค้นเนาะ นะเพราะว่าในส่วนตรงนี้ผมพยายามประมวลผลว่าเออเรานี่ต้องมาเจอแล้วก็มายืนเลนสู้กันกับบาดังนะครับผม เนี่ยผมสู้กับบาดังดังนั้นก็ต้องแบบมันเป็นสายตีเนาะเป็นสายตีสะท้อนนี่ดีมากเวลาเจอกับบาดังกับพวกหยินพวกอะไรเงี้ย เห็นไหม ใส่ก่อนเลยครับผมปั๊บมับหายไปแล้วจะครึ่งหลอดแล้วอีกนิดเดียว รอรออีก บาดังจะใช้ skill หมัดนะครับ ในการตอดเรื่อยๆนะครับ น่ารำคาญแค่นั้นแหละฮะ แต่ว่ารู้สึกว่าไอ้ skill หมัดของมันเนี่ยจะแบบถูก buff มาใช่ไหมเป็นติด stun หนึ่งวิจาก ศูนย์จุดหก วิ
同情なんかしない。
ก็เอาเรื่องอยู่นะครับผมบาดังเฮ้ยมามามาแล้วมาแล้วมาแล้วดูจะแตกให้ได้โอ้ย flick ทันว่ะ ไม่งั้นได้เสีย kill แน่นอนครับผม เราต้องได้ first blood นะเมื่อกี้ โดดเข้าไปได้ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่หิวมากก็ไม่เป็นไร มีมีความเสี่ยงเกินไป ตอนนี้ขอฟาร์มก่อนนะครับ
Initiate retreat.
อ๋อข้างล่างรู้สึกว่าจะโดนลุมหรือเปล่าเพราะว่าป่าของเขานี่ไปอยู่ข้างล่างครับผม ป่าฝ่ายตรงข้ามเป็นอัลฟาแล้วก็แตกไปแล้ว <laughs> อ่ะแล้วเราก็มากวนๆเขานิดนึงครับผมก็ไม่เชิงกวนหรอกก็อยากจะดูว่าเออมันไปยังไงมายังไงนะฮะ มันอยู่ตรงไหนของ map อะไรแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก นี่บาดังครับผมก็จะเล่น ดูเชิงบาดังก่อนนะ เพราะว่าตัวนี้เป็น meta มากเลยนะทุกคนนะเพราะว่าบาดังนี่ meta นะ meta เป็น build เอ่อ build tank นะครับผมบาดัง build tank เนาะ อ่าเป็น meta มาก แต่ถ้าเป็นสาย damage เลยนี่ก็ไม่ค่อยเห็นนะแต่ถ้าเกิดเล่นมาก็มีโอกาสแพ้แล้วก็มีโอกาสชนะเช่นเดียวกันเนาะเสี่ยงๆนิดนึง แต่ถ้าเล่นแท้งเนี่ยมันมีโอกาสชนะสูงกว่านะครับผม เห็นบ่อยๆไงอืม มาเต็มเลยอะตรงนี้ เรายังไม่มี ulti นะครับผมลัดเต่าไม่ได้โอ้โห โอ้โหโอ้โหชิดนึงโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวโอ้โหเยอะมากเลยสามตัวเฮ้ยเพื่อนโอ้ ต้องเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะเพราะว่าเมื่อกี้ก็คือเพื่อนเราแบบไม่ดูแมปนะ ต้องพยายามบอกเพื่อนนะว่าว่าเมดไปอยู่ข้างล่างครับผม ศัตรูอยู่นี่สามครับอยู่แถวเต่าสามตัว เห็นไหมเพื่อนเมดโดนบ่นแล้วนะฮะ เดี๋ยวบาดังก็ยืนเลนเคลียร์ wave ต่อไปนะเราก็เหมือนกันนะครับผมเคลียร์ wave ไปเรื่อยๆเก็บ stack ไปครับผมพอเล่น skill หนึ่งอ่าเกือบโดนนี่ปั๊บพับโบอืมยังหลุดไปได้ แต่ว่าตอนนี้โอ้โหวิ่งมาเพื่อ ulti เคลียร์ creep ขนาดนั้นเลย เอาไปเลยครับผมให้เลยเต็มๆพ่อหนุ่มคนนี้ แต่ว่าผมแบบไม่ได้กลัวอะไรนะแบบอืมรอดูจังหวะก่อนถ้าเล่นในป้อมมันเสียเปรียบนะบาดังที่เล่นเป็นนะมันจะ flicker ใช่ไหม flicker ออกมาแล้วก็ผลักผมเข้าไปในป้อมหรือไม่ก็พยายามล็อกผมไว้ถ้ามันอยู่ในป้อมเนาะ ก็เราจะโดนป้อมตีตุยเย่นะฮะ หัวแตกหัวแตนเลยนะบอกไว้ก่อน เอาแล้วมอสโคปจัดการไลลาได้ แต่ผมว่ามอสโคปนี่ยัง ถ้าพูดว่าไลลามันก็ โอ พี เกินไปเนาะ ถ้าเอาตัวที่เขาเข้าเลยบอกเอาฮาริสมาเล่นดีกว่าฮาริสนี่สู้ไลลาสบายครับผม ขอแค่ไม่มีใครแบบโดนล็อกโดน skill ล็อกพวกฟังกอกฟังโก้อะไรเงี้ยสบายใจอยู่ หาจังหวะล้วงเฉยๆนะ ถ้ามีคนแบบโบนัสเข้ามาจ้าเอ๋เรียบร้อยเลยนะ อ่ะไม่มีอะไรครับผมกลับไปเล่นต่อดีกว่า แล้วก็ไปเคลียร์ wave ทำ wave ก่อนนะฮะวิ่งมาตรงนี้ครับผมดึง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  มีใครไหมไม่มีเหรอ เฮ้ยมันเงียบจังวะ <laughs> เฮ้ยทำไมมันเงียบจังวะ อะไรครับเนี่ยโอ้โหมีไหมเนี่ยมีไหมเนี่ยไม่มีเหรอ ถ้ามีคือโดดใส่เลยนะ เพราะ skill สองเราโดดโดนโดนศัตรูใช่ไหมมันติด stun ไงอ่ากดอีกทีหนึ่งก็เรียบร้อย ไม่เงียบจังโอ้โหอยู่ตรงกลางตรงกลางตรงเตาตรงเตาเล่นเตาเล่นเตายังไงบราเวชโฮแล้วโยตุ่มเรียบร้อย ต้องโดนสักทีอ่ะมันจะดีขึ้นนะเข้าใจไหม ยังไงบาดัง ได้หลับสบายสมใจนึก มันวอนหลายรอบแล้วบาดังแต่ว่ามันไม่ได้สักที <laughs> แบบไอ้วอนที่ว่านี่หมายถึงแบบมันเลือดปิ่มๆหลายรอบแล้วผมเอาไม่ไม่จบ damage สักทีอ่ะปิด damage ไม่ได้ไง อืม เดี๋ยวเรื่อยๆเดี๋ยวรอรอ item อีกสักหน่อยก่อนแล้วก็จะตุ้มตามเอง รีบดันเลนเนี่ย ตรงกลางมีหนึ่งสองข้างล่างสองเอ้ยข้างล่างหนึ่งข้างล่างหนึ่งตรงกลางหนึ่ง บาดังมากันเลนแล้วแล้วก็ยังไงต่อโอ้โหสวยมากเพื่อน อืม เฮ้ยป่ามันอยู่ล่างว่ะป่ามันโถมเลนล่างว่ะ เฮ้ย โถมยังไงวะแตกเองทั้งโถมก็ป้อมเลย
思わなかった。
เอาเลยครับตอนนี้ต้องมาดูกันว่าใครมันอยู่แถวไหนหรือเปล่าว่ามันดูเงียบๆนะอ้าโผล่มาแล้ว ว่าไงบาดังบาดังต้องโดนแล้วบาดังบรับรับบูบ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 ับโดนโดนอ้าวขังตัวเองนะ ขังตัวเองนะขังตัวเองนะ skill นี่โดนไปปั๊ม ชอบตรงมัน ulti ใส่นี่แหละบาดังมัน ulti หมัดรัวๆใส่ใช่ไหมคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ulti ผมมันไม่ถูกขัดยังไงล่ะ อ่าพอไม่ถูกกัดไม่ไม่ถูกขัดใช่ไหมมันก็เลยแบบ ตุ้มได้เลยแล้วบาดังก็ไม่หนีด้วยนะมันก็จะตุ้มได้เลยไงเออจบแค่นั้นนะสบายสบาย วิธีแก้เดียร์รอตง่ายๆครับผม ฆ่ามันให้ตาย เดี๋ยว skill ก็ถูก cancel เองแหละอืมแค่นั้นเลย
仲間を被って
จบป้อมแล้วครับโอ้โหดาบฉากก็มา
同情なんかしない。
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันมันเข้าแปลกๆวะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโยเยโยเยลองดูหน่อย สวยแล้วกูสวยแล้ว โอ้ยสามตัวเลยเหรอโอ้
Slain.
สามตัวตึงๆโดนลุมตึงๆนี่ นี่เลยอ่านี่เลยนะนี่เลยนี่มารอมันมารอมันมา
目的が何なのかまではわからないけど、どんな状況でも。
วิชชอบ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 ปุ๊บ เคลียร์เลนเคลียร์เลนอ่า ประตูไม่หายครับพี่น้องครับประตูหายแล้วครับพี่น้องครับ ดัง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 อ่ะโดนอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมาสองนี่หว่ามาสองโหลืมดูอืมมาสอง เข้าสะเท่เลยมาสอง โดนสตันไงเมื่อกี้โดนสตันของซิวาน่าด้วยมัน ทำอะไรไม่ได้ เรียบร้อยได้ป้อมแล้วฮะ ซิวาน่าซิวาน่าเออยังไงยังไงโชเดโชเดเอาขังตัวเองครับผมเรียบร้อยครับผมขังหนึ่งต่อสามหนึ่งต่อสี่จะเหลือครับเรียบร้อยแตกแตกซ้ำแตกซ้อน ผมบอกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไล่เคลียร์ wave ก่อนนะ
もうこれで終わってもいい。だから
ตอนนี้เท่าที่ดูนะตรงกลางนี้ศัตรูแบบนัวเนียมากเลยนะป่าฝ่ายตรงข้ามก็อยู่กลางนะครับผม
ありったけを。
ระวังด้วยนะ โอ้มันจะไปเล่นแถวบับบูป่ะ
俺、
เห็นอยู่แวบๆเอาเรื่องอยู่นะเดี๋ยวเราเคลียร์เลนกันก่อนนะผมเดี๋ยวเราเคลียร์เลนกันก่อน
あいつらぶっ倒したい。
หลอดก็เกิดแล้ว น่าไปเอาอยู่นะหลอดเนี่ย อุ้ย ทำไมเข้าอย่างนั้นน่ะ เฮ้ยได้อยู่นะมามาต่อเลยต่อเลยนิดเดียวนิดเดียวเออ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 กูจะตายแล้วกูจะเกือบโดน stun โอ้โหทำอะไรไม่ได้เลยเมื่อกี้ ถ้าไม่โดน stun นี่น่าจะได้อยู่นะแต่มันมันโดน stun ไง กลับบ้านดีกว่าครับ
Team destroyed a turret.
โอ้ชื่นใจ ชื่นใจเติมพลังและชื่นใจ เอาลุยต่อครับลุยต่อ ศัตรูเหลือสองตัวเนาะก็จะเป็นบาดังนะกับตัวไหนวะ เมดของมันไอ้คิมมี่ คิมมี่คิมใจ ต้องเอาหลอดให้ได้นะทุกคนนะ เปิดหลอดให้เลยครับ เนี่ยผมเจาะเกาะหลอดเรียบร้อยแล้ว หลอดไม่มีเกาะแล้วโดนตีแรงขึ้นนะ มั้งนะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะตรงนี้นะนี่อันตีใส่เลยรีบจบเร็วรีบจบเร็วศัตรูจะมาแล้ว ช่วยเด้ช่วยเด้ช่วยเด้เออดีมากเลย ยังไงต่อเนี่ย ต้องไปเคลียร์กลางไหม
は来る。頼りにしてるんだから。
อืมคิมมี่อยู่ด้วยปะ เดี๋ยวมันนวดเราฟรีนะคิมมี่ อืม มาแล้วมารอรอช่วยรอช่วย
一緒にいろんなところに行って
เอาเฮ้ยมันมันจะเอาอย่างนั้นเหรอมันจะเอาอย่างนั้นเหรอเล่นกับบาเลียเออ มันจะแก๊งวาเลียมันดักวาเลียไว้ให้ โดนดักคืนมา
友達になるのにだって資格なんていらない。
คิมมี่อยู่กลางครับ บาดุงเว้ย เอามันยิงอย่างนี้แปลว่าเมื่อกี้มันเห็นเราด้วย อือหือ
Your team destroyed a turret.
น้องบาดุง
Launch attack.
ดักไว้ดักไว้ใจเย็นๆดักไว้มันต้องไปเคลียร์หลอด โอ้บาดุงกันบ้าน บาดุงเอาจริงเอาจังบาดุงกันบ้านวาร์ปใส่ด้วยบาดุงวาร์ปใส่ด้วย เอาปืนทำมองเหรอมึงทำมองเหรอจอกคอแตกแล้วตอมเรียบร้อยโดยหนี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 โอ้โหเกือบไม่รอดโอ้โหเลือดเลยปิ่มปิ่ม โอ้โหไม่ไหวจริงๆฟาร์มฟาร์มฟาร์มอุ้ยไม่มีคลิปนี่ว่ะ ฟาร์มกลับบ้านดีกว่างั้นกลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวออกตัดเลือดก่อนจะแทงแรงกว่านี้นะ จึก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 อ้าเลยบอกไว้ก่อน แทงจึกนี่ร้องไห้เลย ulti จะมาแล้ว พูดไปงั้นแหละ <laughs> แป๊บเดียวเอง ulti แป๊บเดียว late game แล้ว มือเราขึ้นไฟแล้วเหลือสองตัวเหมือนเดิมครับไลลาครับผม เอาเพิ่งเกิดนี่หว่า ไลลาซิวาน่าซิวาน่ากันบ้านอยู่ ไลลาอยู่ไหนวะไลลาต้องอยู่สักเลนหนึ่งหรือไม่ก็ฟาร์มอะไรอยู่ เอาออกมากลางสามสี่ตัวเลยหูสามตัวเลย
一人じゃ危ないよ。みんな一緒に来て。
ออกมากลางอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเอ้าทำไมมันโถมงั้นนะ โอ้ ให้เดาไหมผมว่าจะเป็นชูไปล่อมา มันอันตรายมากเพื่อนนี่นี่นี่เอ้ยเฮ้ยมาเยอะมาเยอะโอ้ยแต่เลือดมาแล้ว ได้แต่เลือดแล้วได้แต่เลือดแล้วทุบแทงแทงว้าวเรียบร้อยแทงคู่โอ้ยแตกอืม ก็ยอมรับนะครับเพราะว่าเราเข้าไปยังไงก็ต้องได้แลกเหมือนเดิมมันไม่มีแทงให้ช่วย <laughs> ก็ต้องทำตรงนี้นี่แหละอ่าเราเคลียร์ครับ มามามารีบเอารีบเอาหลอดแล้ว เฮ้ยมาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะ มันมาว่ะ ได้อยู่ได้อยู่โอเคกลับบ้านครับผมเลือดเหลือดิมปิ่มอีกแล้วมันจะมาเว้ย ตัวใครตัวมันนะนาทีนี้คือผมไม่สามารถช่วยได้ละ เอาหลอดแล้วก็พออาจจะไปเคลียร์ล่าง ถ้าไปช่วยก็กระไรอยู่หนีให้พ้นกันแล้วกัน หาแบบว่าหาเคลียร์เคลียร์เลนไปก่อนอ่ะมอดโคบไปล่าง ผมรอกันกลางดีกว่า
一緒にいろんな
ว่าไงโอ้โหแรงแรงชิบหายอืมแรง เชี่ยอะไรเนี่ยนี่มันอะไรกันเนี่ยโอ้โหเปรี้ยวตีนสุดๆโดนยิงไม่กี่ดอกแล้วเนี่ยเจ็บๆครับผม มันต้องดัก ถ้าเราถึงตัวไลลาได้ก็คือชนะนะครับได้ค่าได้คิว แต่ถ้าไม่ถึงตัวแบบเมื่อกี้เลยเจ็บๆจึ้งๆ อืม โดนอยู่ฝั่งนู้นโดนโดนไอ้อะไรนะซิวาน่า อู้ศัตรูไปกันเต็มเลย
俺、あいつらぶっ倒したい。
เราต้องหาอีกคนหนึ่งผมไม่เห็นบาดังว่ะ เจอจริงด้วยมันเจอตุ้มเรียบร้อยเป็นไงมึงบาดังโดนจึกอ้าเลยไหมล่ะแทงจึกอ้าเลยเป็นไงล่ะ เรียบร้อย โดนหมัดเข้าไปทีนึงนี่นาหน้าหงาย
俺、思わなかった。
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 
弱いことがこんなに悔しいなんて
มันไล่มันไล่เอ้ยมันไล่มันไล่เอ้ยเอ้ยสุดไหมสุดไหมเอ้ยระวังวาเลียโดนงัดนะโดนงัดมันจะไม่น่าหงายกันเลยเฮ้ยเพื่อนใจเย็นนะ
思わなかった。
โอ้ลูกพี่เล่นล่อกันเลยอ่ะเอาเรื่องเหมือนกันนะ ผมว่าอาจจะต้องเคลียร์เลนกลางก่อนนะเดี๋ยว เคลียร์เลนกลางก่อนครับผม ซิวาน่าอยู่เลนล่างนะตรงข้างบนนั่นแหละเออเลนล่างตรงข้างบนงงไหมเอ้ยมาไงวะโอ้โดนคัดโดนคัดโอ้ยโดนคัดเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่มีแต่เลือดด้วยว่ะ โดนงัดโดนงัด ยังเขาเล่นไม่ได้นะใจเย็นๆแทงจึกอ้าเฮ้อถอยเว้ยเฮ้ยโอ้โดน ฮ่าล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 าโอ้ยเอาแล้วเอาแล้วต้องได้แล้วเพื่อนมึงเก็บสองเพื่อนกูต้องเก็บคืน เคาน์เตอร์ไปแต่ว่าศัตรูอยู่เยอะว่ะ ศัตรูอยู่เยอะครับผมตอนนี้เรายังถือว่าเสียเปรียบนะเพราะว่าศัตรูสามเราสองนะครับผม ต้องพยายามกันบ้านรอเพื่อนนะ อย่าเล่นเปรี้ยวเกินไปนะผมยกเว้นจะไม่อาบน้ำ <laughs> อะไรอะไรพูดอะไรวะ โอ้โหเล่นเปรี้ยวยกเว้นจะไม่อาบน้ำเลยเปรี้ยวตีนครับเปรี้ยวตีนแบบว่าเล่นห้าวๆเล่นแบบไม่สนโลก โอ้ไม่ทันไม่ทันไลลาเกิดอย่างแรงตอนนี้ไลลาเกิดอย่างแรงมาก จะเข้ายังไงก่อนดีวะ เข้าไปน่าจะตุยเย่ไหมเนี่ยเออเอ้ยแทงจึกทีหนึ่งได้เว้ยได้เว้ยมาสิเพื่อนมอสคอปมอสคอป เออมัดที่คาดโลกัน อย่าลืมนะอันตีอ่ะอันตีมีผลต่อคลิปเลนพวกคลิปต่างๆนี่พันห้าเลยนะถือว่าแรงมากครับผม เอามาเคลียร์ เห็นแค่คิมมี่อยู่กลางเหรอวะทำไมมันล่อตีนอย่างวะคิมมี่ มันวอนนะเหมือนเป็นนกต่ออย่างเงี้ยนกต่อล่อเราไป
なぜ自分たちと関わりのない人間を殺せるの？
โอ้โหแต่ว่าต้องกันบ้านว่ะเฮ้ยคิมมี่วะว่าไงคิมมี่คนเดียวเหรอเพื่อนคนเดียวเหรอเพื่อนเออไม่รู้ว่าวะเนี่ยเออเรียบร้อย skill ติดตามตัวพ่อหนุ่มเฮ้ยไอ้ชิวาน่าอุ้ยตกใจ ตามกูมาอย่างงี้เลยเหรอตามติดเหมือนอินซิเดียสวิญญาณตามติด ไม่ได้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 
いうような奴らに
เอาเลือดก่อนเอาเลือดก่อนตกใจเลยเมื่อกี้โหถ้ามันโดดมานี่กูแบบ ว้าวอะไรเงี้ยโอ้โหกลับบ่อเร็วมากแต่ว่าไม่ได้เล่นกับเพื่อนนะดิ <laughs> เอาไงปึ๊บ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 ศัตรูโผล่บนนะผมตอนนี้เท่าที่เห็นก็มีแค่บาดังนะที่โผล่ ทีมบนหน้ามันดักเขานี่แหละเอามันไปเอาชูเว้ยใครนะเอาแล้วโอ้สามตัวเลยเพื่อนทั้งซิลทั้งไลลาทั้งอะไรแบบเยอะมาก เอาคนนี้เอาคนนี้แหละครับผมไลลาต้องโดนไลลาต้องโดนเรียบร้อยไลลาโดนแล้วเอามันแกมันแกมัน damage ไม่มีแล้วเหลือแค่ตัวเดียวเอาเลยเอาเลยเอาเลยจุดยอดตรงนี้แหละ <laughs> ต้องจบแล้วนะ แตกสามครับเหลือสองครับผมบาดังเหลือตัวหนึ่งครับบาดังโอ้บาดังแตกไปอ้าวอะไรเฮ้ย อะไรวะ
Huh?
โอ้โห ลูกกระสุน พระราชทาน ตุ้มเดียวอูบเลย อืมเอาให้มันหมดดิเออทีมไว้เว้ยเฮ้ยกวาดเรียบกวาดเรียบ จบแล้วฮะก็เล่นแบบตึงๆก็มันอยู่นะแต่มันก็มีสิทธิ์แพ้เหมือนกันนะเนี่ยตอนนี้ สุดยอดครับสุดยอดครับผมโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะยังไงก็เกิดชอบนะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมกดติดตามได้แล้วก็กด เอามาเลยกดพวกเอ่อ member สมัคร member ได้นะครับผมยังไงก็ช่วยสนับสนุนได้นะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ